20 บาทค่ะ
น่าสงสารมากเลยอะ
20 บาทค่ะ
พี่เสือไปไหนครับ
เอาหนังสือไปขายด้วยนะคะ
พอได้ตังค์มาแล้วเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ
เอาไปสร้างบ้านทุกคนอยู่เลย
เอ๊ะเอาไปสร้างบ้านให้ทุกคนอยู่
ขายตรงนี้ได้ไหม
สระอา ทอทหารลูก
มันมี
มีไหมมีลูกค้าไหม
บุญบะแล้ว
เรียกอีกเร็วเรียกอีกเร็ว
มาแล้ว
มาแล้ว ว้ายลูกค้ามาจริงๆด้วย
ว้ายมา
ขอบคุณค่ะ20 บาท
โอ้
เท่าไหร่ครับ
20ค่ะ
เออ ค่ะ โอเค ลองตกตก เออพี่เสือเอาตังค์เก็บไว้ในนี้ลูกตังค์เก็บไว้นี้ เฮ้ยได้เยอะแล้วเนี่ย พี่เสือต้องขายของถึงจะได้ตังค์มา เหมือนพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็ไปขายของเหมือนกัน เวลาพ่อกับแม่ไปทำงานอ่ะ พ่อกับแม่ก็ไปขายของแบบนี้เลย เหนื่อยมากกว่าจะได้ตังค์มา ตังค์หายากไหมลูก
ตั้งหายาก
ใช่ ต่อไปนี้พี่เสือก็ต้องใช้ตังค์แบบประหยัดประหยัดนะครับ รู้ไหม
20 บาทครับทำไมคนอื่นเขาไม่ซื้อเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไปขายที่ตลาดนัดกัน
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวรอบหน้าจะพาพี่เสือแล้วก็เด็กๆไปขายที่ตลาดนัด พี่เสืออยากไปใช่ไหม
ไป
ชัวร์นะ มันจะร้อนแบบนี้นะลูก พี่เสือทนได้ไหม พี่เสือทนได้ใช่ไหม
ยังได้
โอเค งั้นเดี๋ยวรอบหน้าเราไปขายที่ตลาดนัดกันนะ ไป ไป